สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TechTee คลิปนี้เราจะมาดู System Info นะครับ ก็คือการที่เราจะรู้ว่า Windows ตัวนี้ชื่ออะไรยังไง ลงเมื่อไหร่ IP อะไร แรม เท่าไหร่ เวอร์ชันอะไรนะครับ สามารถดูใน System Info นี้ได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมใช้ตัวนี้ในการเช็คว่าเครื่องตัวนี้มันเก่ามากน้อยแค่ไหน มันซื้อมาเมื่อไหร่ นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ format นะครับ วันแรกที่ Windows มันลง มันก็คือวันที่เราซื้อมานั่นแหละนะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ ก็กดแว่นขยายขึ้นมาพิมพ์ cmd นะครับ แล้วกด enter นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า system นะครับ system แล้วก็ info ติดกันเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับ เช่นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ชื่ออะไรนะครับ เป็น Windows อะไรนะครับ 11 Pro นะครับ ใช้ CPU ของอะไร นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีใช้แรมมีแรมเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น Virtual Machine มันก็เลยเป็นแรม 5 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมข้ามไปก็คือ Original Install Date เนี่ยมันก็คือวันที่ที่ Windows ตัวนี้เนี่ย install เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราซื้อเครื่องปี 2021 นะครับ แล้วเราก็ install Windows ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ยังไม่ได้ format เลย ยังไม่ได้ล้างเครื่องเลยนะครับ มันก็ยังเป็นคงเป็นวันนั้นนะครับ แล้วเราก็จะเอาข้อมูลเนี้ยมาบอกได้ว่าเครื่องนี้มันซื้อมาเมื่อไหร่นะครับ เพื่อจะเอาไปบอก ทางบริษัทหรือบอกทาง อะไรก็ตามว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันเก่ามากน้อยแค่ไหน นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีข้อมูลอย่างเช่นว่าเครื่องนี้เนี่ย IP อะไรนะครับ เครื่องนี้ IP อะไรนะครับ ลง fix อะไรไว้แล้วบ้าง นะครับ โอเค ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคำสั่ง system info นะครับ ซึ่งอาจจะ ดู ลึกไปนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าอาจจะ บางคนอาจจะผ่านมาจะมีประโยชน์กับคำสั่งนี้บ้างนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ก็จะดีใจมากถ้าเกิดว่ากดไลค์กด subscribe โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ